คำถามยอดฮิตที่หลายคนสงสัยสำหรับรายการคริสต์วันละนิดวันนี้จะนำซีรีส์ชุดหาคำตอบชีวิตจากหนังสือชีวิตที่เคลื่อนไปด้วยวัตถุประสงค์ตอนคุณไม่ได้เกิดมาในโลกนี้ด้วยความบังเอิญคริสต์วันละนิดรายการที่จะตอบคำถามยอดฮิตที่ผู้คนมากมายตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องราวของพระเจ้าเราจะมาหาคำตอบให้คุณได้รู้ได้ฟังและได้เข้าใจคริสต์วันละนิดสื่อของชาวคริสต์ที่จะนำคำตอบมาให้คุณคลายความสงสัยกันค่ะในตอนแรกที่เราได้นำเสนอเนื้อหาของหนังสือชีวิตที่เคลื่อนไปด้วยวัตถุประสงค์นะคะมาพูดคุยกันหนังสือได้บอกว่าทุกสิ่งเริ่มต้นที่พระเจ้าเพราะพระเจ้าเป็นผู้สร้างสรรพสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้นะคะรวมถึงมนุษย์ดังนั้นถ้าเราอยากจะรู้สิ่งใดหรือเรื่องใดที่เกี่ยวกับตัวเราเราต้องถามผู้ที่สร้างเรามาค่ะสำหรับเนื้อหาในตอนที่2นี้นะคะข้าพเจ้าอยากจะนำเรื่องคุณไม่ได้เกิดมาในโลกนี้ด้วยความบังเอิญซึ่งเป็นเรื่องที่2ของหนังสือเล่มนี้มาเล่าสู่กันฟังค่ะเพราะข้าพเจ้ามักจะได้ยินหลายคนมีคำถามเหล่านี้เสมอว่าฉันเกิดมาในโลกนี้ทำไมหรือเกิดมาเพราะอะไรหรือเพื่ออะไร หนังสือเล่มนี้ได้บอกให้เราเข้าใจว่าคุณไม่ได้เกิดมาในโลกนี้ด้วยความบังเอิญหรือไม่ใช่เรื่องของชะตากรรมค่ะ แต่เป็นเพราะพระประสงค์ของพระเจ้าที่ต้องการสร้างคุณและในการทรงสร้างนี้นะคะพระองค์ทรงใส่ใจและทรงกำหนดรายละเอียดทุกอย่างในร่างกายคุณอย่างเฉพาะเจาะจงไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ของคุณสถานที่เกิดของคุณเชื้อชาติสีผิวผมและลักษณะอื่นๆทุกอย่างในร่างกายของคุณเป็นพิเศษ ตามแบบที่พระองค์ต้องการนอกจากนี้ยังได้กำหนดความสามารถตามธรรมชาติของคุณรวมทั้งบุคลิกภาพเฉพาะตัวของคุณในพระธรรมสดุดี 139 ข้อ 15 ได้กล่าวเอาไว้ว่าพระองค์ทรงรู้จักข้าพระองค์ทั้งภายในและภายนอกพระองค์ทรงรู้จักกระดูกทุกชิ้นในร่างกายข้าพระองค์พระองค์ทรงรู้ชัดว่าข้าพระองค์ถูกสร้างขึ้นทีละส่วนอย่างไรและข้าพระองค์ถูกปั้นให้มีตัวตนขึ้นมาจากความว่างเปล่าอย่างไร หลายคนนะคะเมื่อมองถึงชีวิตของตัวเองแล้วอาจจะมีคำถามถึงสภาพแวดล้อมรอบตัวหรือชีวิตของตัวเองว่าทำไมฉันถึงเกิดมาไม่เหมือนคนอื่นทำไมฉันต้องลำบากแบบนี้ผู้เขียนนะคะก็ได้ยืนยันว่าพระเจ้าทรงสร้างคุณขึ้นมาตามแผนการของพระองค์ไม่ว่าสถานการณ์ขณะที่คุณเกิดจะเป็นอย่างไรแต่พระเจ้าทรงทราบว่าทั้งสองคนนี้มีพันธุกรรมที่เหมาะพอที่จะสร้างคุณขึ้นมาในแบบที่พระองค์ตั้งพระทัยไว้พวกเขามี DNA ที่พระเจ้าต้องการใช้เพื่อสร้างคุณค่ะแม้จะมีพ่อแม่ที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะแต่ลูกที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายนั้นไม่มีนะคะ เด็กหลายคนนะคะไม่ได้เกิดมาตามที่พ่อแม่วางแผนไว้แต่พวกเขาเหล่านั้นก็เกิดขึ้นมาตามแผนการของพระเจ้าพระประสงค์ของพระเจ้านะคะครอบคลุมถึงความผิดพลาดและแม้กระทั่งความบาปของมนุษย์ พระเจ้าไม่ทรงปล่อยให้รายละเอียดใดเกิดขึ้นโดยบังเอิญแต่ได้กำหนดทุกสิ่งไว้เพื่อพระประสงค์ของพระองค์ผู้เขียนได้กล่าวถึงแรงจูงใจที่พระเจ้าทรงสร้างคุณขึ้นมานะคะนั่นก็คือความรักของพระองค์พระคัมภีร์เอเฟซัสบทที่1ข้อที่4ได้กล่าวว่านานก่อนที่พระองค์ทรงวางรากฐานของโลกพระองค์ทรงคิดถึงเราแล้วทรงกำหนดให้เราเป็นจุดศูนย์รวมของความรักของพระองค์ จากพระคัมภีร์นี้นะคะทำให้เราเห็นเลยค่ะว่าพระเจ้าทรงคิดถึงเราก่อนที่พระองค์จะทรงสร้างโลกเสียอีก หรือแม้แต่เหตุผลในการสร้างโลกนั้นนะคะพระเจ้าก็ได้ทรงออกแบบสภาพแวดล้อมของโลกนี้เพื่อให้มนุษย์อย่างเราสามารถอาศัยอยู่ได้ ดังนั้นนะคะเราจึงจะเห็นว่าพระองค์ทรงคำนึงถึงเราก่อนที่จะทรงสร้างโลกนี้แม้กระทั่งนักวิทยาศาสตร์ในสาขาต่างๆที่พยายามศึกษาเรื่องราวของจักรวาลก็ยังพบเพียงแค่ว่า โลกนี้ถูกสร้างขึ้นเป็นพิเศษที่ให้มีคุณสมบัติเหมาะสำหรับมนุษย์ในการดำรงชีวิตเท่านั้นพระคัมภีร์นะคะก็ได้กล่าวเรื่องนี้ไว้เมื่อหลายพันปีก่อนในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 45 ข้อ 18 ว่าพระเจ้าผู้ทรงปั้นแผ่นดินโลกพระองค์มิได้ทรงสร้างมันไว้ให้ว่างเปล่าพระองค์ทรงปั้นมันไว้ให้มีคนอาศัย แล้วทำไมพระเจ้าต้องทำสิ่งเหล่านี้คะ หากปราศจากพระเจ้าเราทุกคนก็เป็นเพียงแค่ความบังเอิญที่เกิดขึ้นในจักรวาลแต่ความจริงก็คือพระเจ้าได้ทรงสร้างคุณเพราะพระเจ้าทรงรักคุณค่ะ และถ้าคุณอยากรู้ว่าทำไมคุณถึงไม่ใช่ความบังเอิญคุณจะต้องยอมรับเงื่อนไขที่ว่าพระเจ้าสร้างคุณด้วยความรักและแผนการของพระองค์ในชีวิตคุณก็ไม่ใช่ความบังเอิญหรือการต้องชดใช้กรรมในโลกนี้แต่การที่คุณเกิดมาพบกับความทุกข์ยากลำบากนั้นก็เพื่อทำให้คุณได้เห็นพระคุณของพระเจ้าในชีวิตของคุณได้ชัดเจนยิ่งขึ้นถ้าคุณอยากจะมีความเข้าใจในเรื่องนี้เพิ่มมากขึ้นนะคะลองหาหนังสือชีวิตที่เคลื่อนไปด้วยวัตถุประสงค์มาอ่านดูค่ะอาจจะทำให้คุณเข้าใจเพิ่มมากขึ้นได้ค่ะ และถ้าคุณผู้ฟังยังมีคำถามเรื่องใดที่ค้างคาอยู่ในใจอีกแล้วก็ส่งคำถามที่ยังมีข้อสงสัยเข้ามาตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะหรือถ้าคุณผู้ฟังต้องการจะศึกษาพระคำของพระเจ้าหรืออยากได้พระคัมภีร์ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เช่นกันหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคริสต์วันละนิดจะเป็นอีกสื่อหนึ่งที่ช่วยคลายความสงสัยให้กับทุกท่านได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ